Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ไหนๆแล้วก็มาฝั่งปลอกแขนเสื้อกันมาเยอะแล้ว แล้วก็เอาอีกสักตัวหนึ่งจะเป็นอะไรไป <laughs> จริงๆ ตัวนี้ก็มันก็เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ มารุ่นธรรมดากันบ้างครับสำหรับ Geara Zulu เป็นหุ่นเบ้ของฝั่งนีโอซิออนหรือก็คือกลุ่มปลอกแขนเสื้อณตอนนั้น ซึ่งก็ได้พัฒนาต่อจากตัว Geara Doga ด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่ ก็จะเห็นว่าตัว Geara Zulu นิยมจะเอาไปทั้งติดตั้งปืนขนาดใหญ่กับแผงข้างหลังมัน หรือไม่ก็เอาไปดัดแปลงเป็นหุ่นที่ใช้ในใต้น้ำอย่าง zee Zulu เอยก็ถือว่าเป็นหุ่นเบ้ของกลุ่มปลอกแขนเสื้อที่ถึงจะไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงอะไรมาก แต่ก็อเนกประสงค์พอที่จะถือหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์อื่นได้ แต่เอกลักษณ์ของหุ่นฝั่งกลุ่มปลอกแขนเสื้อก็คือลวดลายตรงอกตรงแขนเนี่ยแหละ ที่ทำให้ดูว่าเป็นกลุ่มปลอกแขนเสื้อตามชื่อเลยสำหรับ Geara Zulu ในเกมนี้ก็มีทั้งหมดสองเลเวลด้วยกันเลเวลแรก cost ห้าร้อยสิบแล้วก็เลเวลสอง cost สองร้อยเป็นหุ่นสายฟ้า เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น beam machine gun ประจำตัวของมัน วิธีการทำงานก็คือสามารถยิงออกไปทั้งหมด หก นัด ถ้าโดน หก นัดเต็มๆก็ stun แล้วเรายังสามารถชาร์จได้ ซึ่งการชาร์จ stun ได้เหมือนกัน แล้วก็ยังใช้กระสุนจำนวน หก นัดในการยิง stun ครั้งหนึ่ง อย่างต่อมาก็เป็น beam hawk ฟันได้สองที อย่างต่อมาเป็น hand grenade มีทั้งหมด สาม ลูก ก็เป็นระเบิดปามือ แล้วก็อย่างสุดท้าย Storm Faust หรือว่าระเบิดหัวปี ยิงทีเดียว stun เป็นระเบิด หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นมี skill maneuver แล้วก็ยังสามารถ evade ได้หนึ่งที แล้วก็แน่นอนว่าพุ่งบนอากาศได้ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็เป็นท่าถีบเช่นเคย เท่าที่เห็นอาวุธไปวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับนิวกันดั้มถึงแม้ว่ามันจะมีอาวุธยิงตั้งหลายอย่าง แต่จุดสำคัญเลยก็คือต้องเข้าไปฟาดขวานให้ได้ เรามีอาวุธหลายอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องจบที่การเข้าไปฟาดสักที มันเลยแตกต่างจากนิวกันดั้มตรงที่ว่าเราไม่ต้องทำตัวให้พลิ้วหรือว่ารอยิงหลอยอย่างเดียว เพราะอย่างน้อยตัวหุ่นมันก็หนาจาก skill maneuver ของมัน เพราะฉะนั้นแล้ว stun ฟาดลงได้ง่ายๆ ก็ถือว่าวิธีเล่นไม่มีอะไรเข้าใจยากฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัว Geara Zulu นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไงสำหรับ Geara Zulu ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost ห้าร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ thruster เลเวลสามฟันเลเวลสามยิงเลเวลสองกัน beam เลเวลสองกันฟันเลเวลสองบริเฟนเลเวลสองกับหนึ่งแล้วก็เกาะเลเวลสามค่อนข้างจะจัด part อะไรหลายอย่างนิดๆหน่อยๆหลักๆก็จะเพิ่มเลือดให้เยอะที่สุดนั่นแหละจะได้อยู่นานๆที่เหลือก็เพิ่มกันฟันกัน beam ยิงฟันอะไรก็ตามชอบมีที่จะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ thruster ทำให้ boost เยอะๆนั่นแหละอย่างน้อยในจังหวะที่เราเข้าไปหาศัตรูก็เราจะไม่โดนยิงขาดง่ายๆในระหว่างที่ boost อยู่นะครับส่วนเรื่องอาวุธทุกอย่างก็เป็นของตัว Geara Zulu ทั้งหมด ส่วนเรื่อง skill ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับหุ่นฟ้าทั่วไปแต่จะแตกต่างแค่ว่ามี skill ที่ดีค่อนข้างครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Maneuver Personal Radar ที่ทำให้เราเห็นเรดาร์ด้วยตัวเองพวก Balancer Forty Actor กับ Melee Controller ก็ไม่ต้องพูดถึงเราก็เห็นกันไปแล้วแล้วก็ยังมี Quick Boost อีกสุดท้ายก็ลดการสูญเสีย เอช พี จากการโดนยิงไหล่ขวาก็คือตรงที่มันเป็นโล่ของมันนี่แหละนะครับ จริงๆในกลุ่มปลอกแขนเสื้อเนี่ยนอกจาก Geara Zulu ที่จะเห็นใช้กันบ่อยแล้วมันก็ยังยังมีอีกหลายตัวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเอาตามที่เอามา reuse ใช้กันในสื่อทอริงตันก็แทบจะเกือบมาหมดแล้วอาจจะต้องรอพวกหุ่นที่อยู่ในอวกาศเพิ่มเติมหลายๆตัวงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อ Geara Zulu ได้ลงสนามจริงนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
อืมเล่นดูก่อนนอนด้วย
เออเดี๋ยวกูนอนไม่หลับ
โอ้
เหมือนฟังนิทานก่อนนอนเลย
เออเหมือนนิทานก่อนนอนอะ การรำก็เหมือนกับการเล่าเรื่องอะ เด็กๆหนึ่งการรำให้สำเร็จก็เหมือนกับการเล่านิทานให้ ครบ ถ้าไม่เล่าแล้วขาดจุดใดจุดหนึ่งไปก็เท่ากับว่ามึงเล่าไม่หมดเว้ย เฮ้ยมีคนขึ้นไปตรงนี้ โอ้หุ่นบินได้ชัวชัว เดี๋ยวข้างหลังมึงอะไอ้เหี้ยแม่งมองไม่เห็นอีก คูเปอร์ ไม่ใช่หุ่นบินได้แล้วล่ะสภาพเนี้ย ไอ้พวก สามพันโอ้ ยิงกูทำไม
ผมยิงทะลุยิงทะลุได้เลยต้องใช้
โอเคโดนมาก็ยังโอเคกูก็ยังพอใจ
เพราะว่าใช้ประสิทธิภาพที่ดี
แล้วแต่พี่เลย เดี๋ยวกูช่วยเฮียนี่ก่อน ใครวะเนี่ยอ๋อซีซูรู
อ่า
ไอ้เฮียไม่โดนเงี้ย อ๋อ ไอ้เฮียติด <laughs> ติดหัว ยิงแข่งกูเปล่า ของเหมือนกันเอ้ยข้างหลัง
ชนแม่ง ออกไม่ตายหรอ
เฮ้ย <laughs> มาเป็นคู่คอมโบการ <laughs> มามาครบทุกกระบวนท่า เหี้ยไม่โดนเงี้ย เหี้ยนี่แม่งรู้ดิเอ้ยเหี้ยซุปเปอร์สัตว์
อืม โยกหลบ
โอ้ซุปเปอร์กูถอย
โอเค โอเคไปละ เอ้ย ไม่ไหวก็ออกไม่ไหวก็ออกไม่ไหวก็ออกตัด
เออ เออ Single Gateway
อัดแน่น
เอาตายแล้วนี่หว่าโอเค
ซ้ำศพ
ซ้ำศพเหี้ยอะไรกูเช็คให้ตะเฉยว่าตายจริงเปล่า
โอ้ โอ้ทำไมต้องยิงกูมีคนตั้งเยอะตั้งแยะ
เอ้าแล้วทำไมไม่หายว่าตาวะ มึงขึ้นเคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงไปแยกไม่แยก อืมตัดทีอ้อเหี้ย
นี่ นี่แย่งกันฟัน
ไม่เป็นไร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 ช่วยกันเก็บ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 
<laughs>
คิดในแง่ดีไง มีน้ำใจช่วยกัน อย่าหนีไหมเอาอ้าวรอด
เจอลงแบบนี้ก็คือ แก
อืมอืมมาอีกแล้ว
คือโอ้โดนโดน
อ๋อกินไม่ทัน ยังไม่ตายวะ มึงใจเย็น ไอ้ยี่นี่ก็น่าจะงง
โอ้
<laughs> งง
โอ้โฮ
งง ชักขวานเข้ามาฟัน
โอ้ตาย
ไม่เป็นไร
อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาฟันกู
นี่
อืม สเต็ป พี เอ็กซ์
นี่ step step นี่โอ้
นี่ อืม
ฆ่ากูไปตายไปดิเออเพื่อนมึงตายไปแล้ว เอาละเริ่มทางไรยิงฐานกูละพวกมึงสี่ตัวมึงเกิดไปก่อนก็ได้นะ มึงไม่ต้องรอกูหรอก
เราเกิดพร้อมกัน ไปก็ไปด้วยกัน
เออ ไปด้วยกันไปได้ไกล เดี๋ยวกูจะรอดูอ้าวมีคนหลงฝูงมีคนหลงฝูงเอาวางปืนกูอีกเอา
มีคนมาเก็บเกี่ยวกูเหี้ย
มีตัวเนียนข้างหลังไอ้สัตว์ อวยอะไร
คือหลังแหวน
ไม่เป็นไร มันกิ้งไปแล้ว
อืม ปาด
ที่
ว่าแล้วไม่ตายเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูเฉยอ่ะ มึงเอาปืนยิงก็ได้ไป
ความแค้นส่วนบุคคล
มึงเอาปืนยิงเถอะกู
กระสุนป้อนเอา
เออโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ดี เอาไม่มีคนนี้ กูทำอะไร
เอาคนคนหนีไปแล้ว
โดนหรอวะไม่โดนไอ้เหี้ย
ใช้ปืนกลยิงนะ ขับต้นมันเลย
อืม เออ
เออ
แม่งแย่ว่ะแม่ง แม่งไม่กล้า ไอ้เหี้ยข้างหลังนี่ก็ รอไปก่อนรอไปก่อนเออนั่นแหละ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 ไต่มันไต่มัน อืม อุ้ยขาแตกไอ้สัตว์ หึม เอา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 เสือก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 คุณเหลืองอยากเสือกมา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 
โอ้ เอา เอา
มามามาอืม
โอ้โดนลมยิงโอ้ลมเย็ด
<laughs> เข้ามาเองนะอยู่คนเดียวก็รอดอยู่แล้วไม่เอา
มีนาลงมาเลยมึง
เอาให้นี่ไง
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ ไอ้เหี้ยติดคอนเทนเนอร์หมดเลย
โดนบ้างไหมเนี่ย
ไม่โดนเลย อะไร โดนมึงหมดแล้วไอ้สัตว์
เอียควงดี
ไอ้เหี้ยแม่งมาละ
หลังแหวน
โอเคตามสบายตามสบาย โอเคตายแล้ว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 
โดนเนี่ย
โอ้ยเยี่ยไม่มาเพียบเลยก่อน
ต้องตีกันเขาดีว่ะ
ไปต่อดิไปต่อดิ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อ้าว
ขาจะเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแม่งไงกัน อืม combo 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 ไอสัตว์ combo ไม่เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืมผัดกันปัดซ้ายผ่อน
ไปละ
อ๋อขาพังขาพัง
ขวา
ไปละเหี้ย แผนกองโจร
ขับรถถัง <laughs>
ไม่ รู้จักรู้จักเคาน์เตอร์เปล่า แม่งมาข้างหลังบอกว่า
วางระเบิด
ปาดีรออะไรอะ สร้างความได้เปรียบ
บอมแฮกแทน
<laughs>
ยิงอัดหลังหุ่นได้เหรอ
ไป
damage เท่าไหร่
ได้ดีได้ยิงให้ตายได้ด้วยนะมึง
ฮะ
เออเป็นเรื่องก็เรื่องน้อยก็ตามถึงจะตาย
แต่ถ้ามันเลือดเหลือน้อยอ่ะเออถ้าทำถ้าทำได้นะ
<laughs> ทำทำได้ได้หล่อเลยวันนี้
รอดิ มันมีใครไอ้เหี้ยนั่นเลือดเหลือน้อยแต่ว่าอยู่ระยะเกินไป
เอาเพลงก็ไปมา
แตกนานแล้วดิ
กันกันดั้มอีกรู
มันไม่ไปไม่รอข้างในว่าเพื่อมีคนมาแก้
เดี๋ยวมันต้องมีคนแก้อยู่แล้วเว้ย
แก
ไปโดนโว้ย
แคมบอมเอแคมบอม
โอเคสิบวิสุดท้ายมันแก้ไม่ทันแล้วอ๋อมันจะเล่นระเบิดฐานเรื่องของมึง เรื่องของมึง World of Tank
อืมขับรถถังนะ <laughs> โดนเตะกิ้งวันนี้เย้
อีกวันก็เดินผ่านก็ตายเลยอ่ะ
โอ้งงงงใครยิงเอาเอางงงงงงใครยิงใครยิงเอา งงงงงงเอาไม่หมดไม่สนใจข้างหลังด้วย เอางงใครยิงใครยิง
กันดั้มอีกรู
โดนแก
ใครโยงงงงงง ไม่ขับหุ่นละ
รถถังนี่
เยี่ยไปโดน ไปไปขยับตรงใกล้ๆแป๊บนึง World of Tank
โดน
อยู่ไหนวะอยู่ข้างบนกูเนี่ย
ข้างบน
ก็บนก็บน
เฮ้ยไปลงแล้ว
ไอ้มันลงมาแล้วน่ะ
เยี่ยไปโดนโอ้ย ไง ขนาดกูไม่ขับหุ่นกูยังชนะได้อะตอนนี้
ดีมันตอนชนะไม่เอาแบบให้มึงขี่รถถังแล้วจะ
<laughs> ก็เหี้ยอะไรสัตว์ถ้ามันขับได้อะโคตรเทพเลย โอ้ยเหี้ยแม่งมาเป็นแคนด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็นเออมันก็มันกูเล่นเป็นทีมมันก็ต้องมาอยู่แล้วดิ
ไม่เหรอวะ
แพ้อะไรโง่ๆแบบนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอมให้กูขึ้นรถหุ่นนะกูขับรถถังสู้เลยแล้วกัน